คุณผู้ชมครับจากเทรนด์ออนไลน์ที่ได้รับความนิยมสูงขึ้นนะครับทำให้ YouTube เองไม่ได้เป็นเพียงแค่เว็บไซต์ไว้ดูคลิปเท่านั้น ตอนนี้กลายเป็นขุมทรัพย์ของนักการตลาดที่ต้องการที่อยากจะโปรโมทแบรนด์สินค้าผ่านช่องทางของวิดีโอครับ ไม่ต้องไปดูสถิติในต่างประเทศนะครับคุณผู้ชม เพียงแค่ดูสถิติในเมืองไทย ทุกท่านก็คงจะต้องทึ่งครับ ณ เวลานี้มีจำนวนคลิปวิดีโอของคนไทยใน YouTube ทั้งสิ้นเฉียดหนึ่งล้านห้าแสนคลิปมีจำนวนช่องที่มีคนไทยเป็นเจ้าของกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ช่อง ในขณะที่มีจำนวนคนที่เป็นสมาชิกรวมกันทุกช่องกว่า สามสิบ ล้านคนครับ ความนิยมในการเข้าไปรับชมเว็บไซต์ YouTube นี้ทำให้ YouTube กลายเป็นสื่อกลางที่สร้างชื่อเสียงให้กับคนและแบรนด์สินค้าได้อย่างมากมาย เช่น เชฟหมี โมเมพาเพลิน Spoke Dark ที วี ภาษาพลาซ่า หรือแม้กระทั่งนักร้องดังวง Room สามสิบเก้า เป็นต้นครับ ซึ่งยอดคนดูของแต่ละคลิปเรียกได้ว่าแตะระดับล้านคนได้สบายๆครับ ประเด็นที่น่าสนใจก็คือความเร็วในการรับชมอินเทอร์เน็ตที่เพิ่มขึ้นมากทำให้ยอดการรับชมรูปแบบวิดีโอกำลังจะกลายเป็นเทรนด์ขาขึ้นอย่างชัดเจนสวนทางกับยอดอ่านในบล็อกหรือเว็บไซต์ต่างๆ ในขณะที่ต้นทุนในการสร้างคลิปก็ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับโฆษณาในรูปแบบอื่นๆซึ่งต้องไปซื้อเวลาในการออกอากาศ นอกจากนี้คนทำคลิปสำหรับ YouTube ก็ไม่จำเป็นต้องใช้กล้องที่มีราคาแพงแต่จะต้องมีไอเดียที่ดีและสร้างเนื้อหาในคลิปที่ไม่เหมือนใคร แล้วใช้พลังของการบอกปากต่อปาก ช่วยเพิ่มความนิยมให้กับคลิปของเราทำให้เป็นช่องทางหนึ่งสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มจะทำธุรกิจแม้จะไม่มีเงินทุนมากนัก ในทางกลับกันนักการตลาดก็สามารถทดสอบความนิยมของสินค้าได้อย่างรวดเร็วผ่านผลตอบรับหรือคำวิพากษ์วิจารณ์ก่อนที่จะเปิดตัวสินค้าจริง ฟังดูเหมือนง่ายแต่คงไม่ง่ายอย่างที่เห็นนะครับคงต้องลงแรงในช่วงแรกๆอยู่พอสมควร แม้ทุกอย่างจะไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวในการสร้างกระแสแต่นักการตลาดจากรอยเตอร์สก็ให้คำแนะนำได้อย่างน่าสนใจครับ ข้อแรกชื่อของคลิปจะต้องเป็นคำที่สามารถค้นหาได้ง่ายๆและสะท้อนถึงสิ่งที่คุณต้องการจะโปรโมทของคุณได้อย่างชัดเจนเช่น Surprise Kitty คลิปน่ารักน่ารักของเจ้าแมวตัวนี้ครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าคลิปนี้จะมีคนเข้ามาเยี่ยมชมถึงเฉียด เจ็ดสิบ ล้านคนเลยทีเดียวครับ ข้อแนะนำถัดมาคือต้องสร้างเรื่องราวครับมาดูตัวอย่างของคลิปในเมืองไทยกันเลยครับ คลิปนี้บอกเล่าเรื่องราวความรักที่แสนจะอบอุ่นของหนุ่มสาวคู่หนึ่งผ่านแท็บเล็ต
ไปเที่ยวหรือไปทำงานคะ
Samsung Galaxy Tab
ยังไม่ได้คิดเลยอะครับ
ทำให้คนที่ได้มีโอกาสดูมีความรู้สึกร่วมและอยากจะใช้สินค้าชนิดนี้ครับ
อ๋อ อกหัก
นอกจากนี้คลิปของคุณต้องสั้นครับความยาวควรจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบห้า จนถึง สามสิบ วินาทีซึ่งหากว่าเกินกว่านี้คุณอาจจะต้องแบ่งออกเป็นตอนๆให้คนได้ติดตามเช่นโฆษณาของ เค ที ซี Cash ชิ้นนี้ครับ
แล้วผมก็พบว่าสิ่งที่เธอขอมีข้อเดียว คุณอยากรู้ไหมเธอขออะไร
แต่ถ้าจะทำให้เป็น Talk of the Town ก็คงต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคุณผู้ชมที่มาพร้อมกับการแจกของรางวัลให้
Young one day. This legendary policeman has never spoken a word.
เช่น โ ฆษณาเบียร์ ชิ้นนี้ที่เปิดตัวแคมเปญให้กับลูกค้าได้รับเบียร์ฟรี หากส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามในคลิปวิดีโอครับ
Local gangs have dubbed him Diristigadas, the Quiet Badger. Character speaks louder than words. Big, bold Grolsch.
กลยุทธ์การสร้างแบรนด์สินค้าผ่านช่องทางของ YouTube นะครับถือว่ามีลูกเล่นเยอะแยะมากมาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมจะต้องนำไปปรับให้เข้ากับกลุ่มเป้าหมายของสินค้าของท่านด้วยนะครับกลับมาเจาะลึกแนวความคิดในการทำธุรกิจอย่างชาญฉลาดได้ใหม่กับผมบรรพฒนาเพิ่มสุขพร้อมกับทีมงานผ่านช่วง Business Intelligence วันนี้สวัสดีครับ